หน่วยงานต่างๆที่เข้ามา ติดตามกลุ่มผู้ชุมนุมไม่ว่าจะเป็นระดับแกนนำหรือระดับแนวร่วมนะครับซึ่งก็มีความกังวลอย่างมากนะครับถึงการกระทำที่เกินกว่าอำนาจขอบเขตของเจ้าหน้าที่รัฐอาจจะเป็นการรับคำสั่งจากผู้บังคับบัญชามาหรือรับคำสั่งจากใครก็ตามแต่ว่าเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ผมได้เปิดดูในหนังสือร้องเรียนนะครับในหน้าสุดท้ายเนี่ยก็จะมีภาพซึ่งน้องชลทิศใช่ไหมครับที่ยืนอยู่ทางด้านซ้ายมือของผมก็ได้ โพสต์รูปและก็มีเขียนข้อความด้านล่างว่ารูปจากแม่ รูปจากแม่ถ่ายให้นั่นหมายความว่าบริเวณหน้าบ้านของน้องชลทิศคนนี้ครับมีเจ้าหน้าที่นอกเครื่องแบบนะครับคุณแม่ออกไปถามเนี่ยก็จะมีการแสดงบัตรประจำตัวว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ กำลังไปเฝ้าอยู่บริเวณหน้าบ้านพักอาศัยของน้องชลทิศอยู่ท้ายรถกระบะนะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น กับประเทศประชาธิปไตยนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นโดยเจ้าหน้าที่รัฐที่กระทำกับน้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาวที่ออกมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพออกมาเรียกร้องความคิดเห็นต่างๆทางการเมืองซึ่งมันควรที่จะเกิดขึ้นได้โดยอิสระ มันควรที่จะเกิดขึ้นได้ในประเทศประชาธิปไตยแต่สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันค่อนข้างย้อนแย้งและท่ามกลางความเงียบสงบณสถานการณ์ปัจจุบันด้วยสถานการณ์โควิดหรือสถานการณ์วิกฤตเศรษฐกิจอย่างไรก็ดีแต่น้องๆเยาวชนคนหนุ่มสาวระดับแกนนำหรือแนวร่วมกำลังต้องเผชิญการคุกคามจากเจ้าหน้าที่ตำรวจจากเจ้าหน้าที่รัฐจากผู้มีอำนาจในรัฐนี้นะครับซึ่งกำลังใช้อำนาจเกินขอบเขตรุกแก่อำนาจผมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมืองและการสื่อสารมวลชนการมีส่วนร่วมของประชาชนสภาผู้แทนราษฎรนั้นไม่นิ่งนอนใจต่อกรณีดังกล่าวแน่นอนนะครับจะต้องเชิญท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเชิญ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะจากหน่วยงานตำรวจทหารหรือแม้กระทั่งหน่วยงานกรมนใช่ไหมครับที่ น้องได้แจ้งมาเมื่อสักครู่ออกมาชี้แจงว่าการกระทำดังกล่าวกระทำได้ตามกรอบ ขอบเขตข้อกฎหมายข้อใดมาตราใดและสิ่งที่กระทำไปนั้นกระทำไปเพื่อ สร้างความหวาดกลัวให้เยาวชนคนรุ่นใหม่ หรือ ติดตามเพื่อเหตุผลอันใด การไปสอบถามผู้ปกครองว่าวันนี้บุตรหลานของท่านออกไปชุมนุมออกไปแสดงสัญลักษณ์ออกไปทำกิจกรรมอะไรหรือเปล่า นั่นหมายความว่าท่านกำลังตีกรอบสิทธิเสรีภาพของประชาชนคนไทยคนหนึ่ง โดยที่ท่านกำลังทำเกินอำนาจของท่าน และพี่น้องประชาชนต้องเผชิญเหตุการณ์นี้อยู่วันนี้ผมได้รับหนังสือจากตัวแทนของน้องๆธรรมศาสตร์และการชุมนุมก็อยากจะสื่อสารไปถึงพี่น้องประชาชนให้ช่วยกันติดตามครับและหากมีเหตุการณ์เกิดขึ้นกับท่าน ถ้าท่านเคยไปมี ส่วนร่วมหรือเข้าไปขับเคลื่อนในประเด็นต่างๆแล้วเกิดการคุกคามดังกล่าวสามารถแจ้งเข้ามาในกรรมาธิการได้เลยแจ้งมาผ่านเพจของคณะกรรมาธิการก็ได้หรือแจ้งมาผ่านช่องทางต่างๆของรัฐสภาก็ได้นะครับสามารถแจ้งเข้ามาได้เลยแล้วก็จะได้รวบรวมข้อมูลพยานหลักฐานทั้งหมดให้เข้มข้นขึ้นอย่างกรณีเมื่อสักครู่เนี่ยครับที่มีรูปมีอะไรต่างๆความจริงมีอีกหลายเคสนะครับน่าจะประมาณ โดน ที่ผมดูข้อมูลก็คือเจ้าหน้าที่คุกคามไปสิบหกครั้งมี ในจังหวัดต่างๆนะครับกรุงเทพมหานครสิบเก้ารายนนทบุรีสองรายชลบุรีสิบเอ็ดรายภาคอีสานอีกสี่รายประกอบด้วยกาฬสินธุ์นครพนมอุบลราชธานีมหาสารคามภาคเหนืออีกห้ารายลำปางนครสวรรค์เชียงราย ซึ่ง ไปในทุกๆพื้นที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เนี่ยการรุกแก่อำนาจของเจ้าหน้าที่รัฐมันเกินขอบเขต ของพี่น้องประชาชนที่จะ แสดงออกซึ่งสิทธิเสรีภาพได้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้กรรมาธิการไม่นิ่งนอนใจและจะเร่งบรรจุระเบียบวาระและก็เชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและต้องหาคำตอบให้กับพี่น้องประชาชนให้เร็วที่สุดครับขอบคุณครับ มีคำถามไหมครับเชิญครับ